โอเค เก่งมาก บอกพี่โอเคค่ะ
จับดีๆ
ไม่จับดีๆสิลูกจับดีๆ
เออเออเออนี่
มาเอาใหม่มาให้พี่ตัวนี้ด้วยถือตะกร้ามาด้วยค่ะ
โบมือนี่น้องนี่โบมือได้ดิ
เอ๊เร็วๆ เอ้ยเก่งจังเลยให้อีกสิให้อีกสิ
ไป
นี่ ให้ตัวอันเดียวเหรอ ให้อันเดียวเหรอ นี่สวัสดีค่ะแล้วเขาสวัสดีค่ะแล้วเร็วเร็วเร็ว
บมือขาด้วยขาด้วยเสีย
อ้าว เอ้ยเอาให้ดีๆสิเอาให้ใหม่เอาให้ใหม่
หยิบดีๆหยิบดีๆหยิบดีๆ ให้ดีๆ
วัดจะเล่น อยู่พูดวัดจะเล่นอยู่
โอ้ย ไม่กลัวเลย
ป้า
กลัวยืนห่างเป็นเม็ดเลย
<laughs> ชอบเหรอลูก
ดูดิดูน้องนี่น้องไม่เห็นกลัวเลย ทำไมอ่ะ
มาให้พี่คนนี้บ้างสิค่ะป้างพี่คนนี้ไม่ได้กินเลย เออเนี่ยเดี๋ยวพี่ร้องไห้ โอเคนี่พามาให้อีกได้อันเดียวเองให้อีกพี่ได้อันเดียวเองเนี่ย
เนี่ย เขาปังไม่ให้พี่เขาเลย
เออให้อีกสิคะให้อีกให้อีก
ให้อีกให้อีก
ดีมาก เออ
ได้กินได้ เดียว
ถามพี่ช้างสิอร่อยไหมคะอย่างเงี้ย
อะไร กิน
เออ
นู้นบ้างครับ
แบ่งบ้างเลยลูก
ให้พี่นู้นบ้าง
ให้พี่อีกตัวหนึ่งบ้าง
ฝั่งนู้นบ้าง นั่น ฝั่งนู้นบ้าง
อื้อหือ
เดี๋ยวอีกตะกร้านึง เออเข้าไปตะกร้า